เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิตัง จัตตาริ ปะริ ปะริ ยุคานิ อัฏฐะปุริ บุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปะสันติสิ เนหัง มาตาปิตาวะโปละหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมัง โป สัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสถิ กิมจิ เทโวเย สักโกปัจฉะสังทัส มิงกินเนวาทัตวาปิยังกันตังสาริปุตโต ภะวันตุเม สิกขลาภัญชะนาเนเยมะณีจินดาปิยังจะธัม ธัมนังสัพเพชะนาพะหุชะนาปิ ยังมะมะ สิบเอ็ด สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสะธัง อุตตะมัง วะรัง หิตัง เทวะนะมะนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพทุกขา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมะรัตนัง โอสะธัง อุตตะมัง วะรัง ปะริสาหูปะสะมะนานัง ธัมมะเตเชนะโสตถินานัสสันตุปัททวา สัพเพพะยา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวาสัง ฆารัตนัง โอสะธัง อุตตะมัง วะรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆาเตชะเนโสตถินานัสสันตุปัททวา สัพเพโรคา วูปะสะเมนตุเต อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคาลา นิอัฏฐะปุริสะบุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปะสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโป สันตุโน ทีปัง กาเลเทโปสุโปเสถิกินจิเทโวเย สักโกปัจฉสัง ทัสมิง คินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สารีปุตโต ภะวันตุเม สิทธิ สิทธิลาภัญชนาเนเย มะณีจินดาปิยังจะ ธะนัง สัพเพชะนา พะหุชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตมังวรังหิตัง เทวะ มนุสสานังพุทธเตชะเน โสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริสาหุปสมะนังธัมมเตชะเน โสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ ภยา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยโย ปาหุเนยยัง สังฆเตชะนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคา วูปะสะเมนตุเต อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสัง ทาสังโกนัง อุปะสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโพสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกิมจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกิน เนวาทัตตตาปิยัง กันตังสาลิปุตโต ภะวันตุเมสิริ ลาภังชะนา นะเยมะนีจินดาปิยังจะธัม นังสัพเพชะนะพะหูชะนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวะมะนุสสานังพุทธเตเชนะโสตถินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธัม มะรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะริสาหูปะสะมะนังธัมมะเตชะเนโสตถินานัสสันตุปัทถวาสัพเพภะยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวา สังฆ รัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตชะเนโสตถินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต